สวัสดีครับ พบกับมุม Sport อีกครั้งนะครับ วันนี้ไปชมหนึ่งในแมตช์วอลเลย์บอลที่ตื่นก็เปิดฉากขึ้น เซตที่ หนึ่ง ทีมไทยเปิดตัวมาด้วยแผนที่เหนือความคาดหมาย โค้ชตัดสินใจพักผู้เล่นตัวหลักบางส่วน และส่งทัพดาวรุ่งลงสนามเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แต่นั่นอาจเป็นการตัดสินใจที่ประมาทเกินไป ฟิลิปปินส์ลงสนามมาด้วยแววตาของนักสู้ที่ไม่กลัวใคร พวกเขาเปิดเกมเสิร์ฟที่หนักหน่วงและเฉียบคม กดดันเกมรับของไทยจนรวนไปหมด บอลแรกของเราเข้าจุดได้ยากลำบากทำให้เกมรุกอันเป็นเอกลักษณ์ของเราแทบจะใช้งานได้ไม่ได้เลย ในขณะที่เกมบุกของไทยสะดุด เกมรับของฟิลิปปินส์กลับเหนียวแน่นราวกับกำแพงเหล็ก ไม่ว่าไทยจะพยายามตบหนีไปทางไหน พวกเขาก็สามารถขุดขึ้นมาเล่นต่อได้หมด กลายเป็นฝ่ายฟิลิปปินส์ที่ทำคะแนนทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความเงียบงันของแฟนๆ ในสนาม สุดท้ายสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ไทยพ่ายแพ้ในเซตแรกด้วยคะแนน สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า มันเป็นเหมือนการตบหน้าฉาดใหญ่ และเป็นสัญญาณเตือนว่าศึกครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เซตที่ สอง เมื่อหลังพิงฝา ทีมไทยไม่มีทางเลือกอื่น โค้ชต้องส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงมา ทั้งเพียวอัจฉราพรและบีมพิมพิชยา ถูกส่งลงมาพลิกสถานการณ์ เกมเปลี่ยนไปทันที การประสานงานระหว่างพรพรรณและตัวตบหัวเสา เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ไทยกลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมและทำคะแนนเกินร้อย พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ค่อยๆ ไล่เก็บทีละแต้ม ด้วยความนิ่งและสมาธิที่ยอดเยี่ยม จากที่ตามหลังอยู่หลายคะแนน พวกเขากลับไล่มาทันที่คะแนน ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสี่ บีบหัวใจแฟนวอลเลย์บอลทั้งประเทศ ในช่วงดิวส์ที่เดิมพันสูงลิ่ว ประสบการณ์ของนักตบสาวไทยก็สร้างความแตกต่างเพียงเสี้ยววินาที และเป็นฝ่ายไทยที่เฉือนเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิดสุดๆ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง เซตได้สำเร็จ แต่ก็ต้องบอกว่าหืดจับจริงๆ เซตที่ สาม โมเมนตัมเริ่มกลับมาอยู่ฝั่งไทย แต่ฟิลิปปินส์ยังคงสู้ไม่ถอย เกมในเซตที่ สาม ยังคงสูสีคู่คี่ ผลัดกันทำแต้มอย่างสนุก แต่เมื่อเกมดำเนินมาถึงช่วงปลายเซต ในจังหวะสำคัญที่ต้องการคะแนนเพื่อปิดเกม อัจฉริยะของกัปตันทีมอย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ได้ฉายแสงออกมา ในจังหวะที่เกมกำลังตึงเครียด บอลล้นมาหน้าเน็ต พรต่อ ยี่สิบ ขึ้นนำสองต่อ หนึ่ง เซต เซตที่ สี่ แม้จะตามหลัง หนึ่ง ต่อ สอง เซต แต่ไฟในใจของสาวๆ ฟิลิปปินส์ยังคงลุกโชน พวกเขายังสู้ทุกแต้ม สร้างความยากลำบากให้ทีมไทยจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ในเซตนี้ทีมไทยเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้ว พวกเขาเล่นด้วยความรัดกุมและสมาธิที่แน่วแน่ ไม่ปล่อยให้ฟิลิปปินส์ทำคะแนนไหลได้ง่าย ๆ เกมรุกของไทยกลับมาอันตรายอีกครั้ง ทั้งบอลหัวเสา บอลเร็วและ สาม เมตร ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว ค่อยๆ ทิ้งระยะห่างออกไป และในที่สุด แต้มสุดท้ายก็มาถึง ทีมชาติไทยปิดแมตช์นี้ลงได้สำเร็จ จบเกม ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อ หนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ นี่คือชัยชนะที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อ และหัวใจที่แข็งแกร่ง และที่สำคัญมันคือบทเรียนราคาแพงที่ย้ำเตือนว่า ในโลกของวอลเลย์บอลจะประมาทใครไม่ได้อีกต่อไป ฟิลิปปินส์ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า พวกเขาพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์ในอาเซียนอย่างเต็มตัว สวัสดีครับ